สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิวซอมบี้ไม่สิต้องบอกว่า DX Zombie Buckle นะครับผม ไม่มี ไอ ดี Core ของบัฟฟานะ อันนี้เป็น อันนี้เป็น DX มือสองนะผมที่ผมไปซื้อมา นี่เลย สภาพก็เป็นประมาณนี้ครับ รูปร่างสีสวยงามตามท้องเรื่องมาก โอ้โห ถ้าเปิดออกมาอย่างนี้ ก็จะกลายเป็น ถ้าหมุนตรงนี้มันก็จะมีมือครับผม โอ้โห สวย สดงดงามตามท้องเรื่อง <coughs> นี่เลย นี่ สภาพ อันนี้มันไม่มีตัวลำโพงนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวฐานเปล่าๆเลย ใส่ นี่แง่งใส่แล้วมันก็จะมีเสียง นี่เลย โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ตัดไปดูคลิปกันได้เลย เราก็ต้องมี Desire Driver ก่อน จากนั้นก็เปิดเครื่องกันเลย จากนั้นก็ใส่ เราไม่มี ไอ ดี Core Buffa นะครับ เราตอนนี้เราก็ทำได้แค่นี้เลย จากนั้นก็เริ่มใส่กันเลยดีกว่าหยุดเฟรม โอ้โห โอเค มันก็จะเป็นเสียงซอมบี้นะครับผม แล้วก็จะมีเสียงเหมือนน้ำเลือดหรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเท่มากเลยนะ จากนั้นลองถ้าไม่ตายโอเค ลองหมุนสองรอบดูนะครับโอเค มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม จากนั้นลอง รีบูทออน ย้ายพลังมาด้านล่างนะครับโอเค ทำไม่ตายยังจะเป็นซอมบี้สไตล์อยู่ดีนะครับ บูทออนมาเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นเรามาลองเล่นกับแม็กนัมด้วยดีกว่าครับ เอ้ยไม่ใช่ บูส เวลาใส่บูส ถ้าจับคู่กับบูสมันจะเป็นเสียงแบบอื่นที่ไม่ใช่อันธรรมดานะครับ ลองดูกัน อันนี้ผมเองก็อธิบายไม่ค่อยถูกเมื่อไหร่ โอเค มันก็เหมือนหนังสยองขวัญครับคราวนี้ จากนั้นลอง Boost Time ดู ถ้าอย่างนั้นเราลองหมุนอันนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราลองหมุนอันนี้ครั้งหนึ่งเหมือนกัน โอเค มันก็จะมีแค่นี้นะครับผม ถ้าอย่างนั้นเราลองมาจับคู่กับ buckle อันอื่นบ้างนะครับ จับคู่กับแบ็กนัม โอเค ลองท่าไม้ตายดูนะครับ มันก็จะเป็นท่าไม้ตายซอมบี้แบ็กนัมมิสเตอรี่นะครับผม จากนั้นก็ ลองจับคู่กับอันอื่นด้วยดีกว่า อย่างเช่น นี่ เลย มอนสเตอร์ โอเค เรามาลองใช้ท่าไม้ตายกันเลยดีกว่า โอเค Monster Mystery มันก็น่าจะจบ งั้นเราลองมาก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว DX Zombie Buckle นะครับผม อันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ซึ่งอันนี้ผมขอแจ้งอะไรนิดนึงนะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้ผมจะไปงานมารุยะนะครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูนะ ผมจะคอสเพลย์เป็น มาสค์ไรเดอร์ Build แล้วก็จะเอาแผ่น Pandora Box ไปด้วยนะครับผม เอาแบบเป็นกล่องไปเลย ใครที่ไปงานมารุยะก็สามารถทักทายกันได้นะครับผม หรือสามารถขอถ่ายรูปได้นะ ผมจะแต่งตัวเป็นคิริวเซนโตะไป โอ้โห บอกเลย หนักแน่วันนี้ โอเคครับ ใครเข้ามาดูแล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอะไรอยากถามก็สามารถถามในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าตอบได้ก็ จะพยายามตอบนะครับ ผมอาจจะให้ข้อมูลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เพราะว่า ผมเองก็ นั่นนั่นแหละครับ <laughs> ไม่ได้เก่ง อะไรสักหน่อย เออไม่ได้เก่งเท่าไหร่ ถ้าใครมีความรู้อะไรก็สามารถ ถามได้นะครับ หรือ เอ่อบอกอะไรก็บอกได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย